สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
นะซึ่งมีท่านอาจารย์โอ ก็มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอ ก็ได้เดินทางมาแล้ว ขอให้ทุกคนกดแชร์ออกไปแซ่ นะ นะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชี้แรน และตามด้วยคำถาม กดแชร์ออกไป เร็วเข้าแซ่ นะกดแชร์ออกไป
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
นะ แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม
ขณะนี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงิน ความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ให้ครอบคลุมเนื้อเวลาสามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
เพียงคนละเก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม ดูคำว่าสดสีแดงนะคะถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดสามารถถามได้นะคะถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะเพราะถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วเป็นเทปย้อนหลังนะคะจะไม่สามารถถามได้นะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามเพจด้วยนะคะชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
กดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะหรือหลังชื่อ
ค่ะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะจะมีสัญลักษณ์ข้างหลังชื่อนะคะ
อืม
ค่ะมาแล้วค่ะกิ๊กอายุสามสิบห้าพี่หนึ่งเขารักเราเหมือนเดิมไหมคะ
ดูแค่สามวันนี้นะครับไพ่บอกว่าไพ่พระครับเหมือนกับเขาไม่ได้แบบใส่ใจช่วงเนี้ย นั้นมันเป็นไพ่พระเป็นไพ่แบบ อะไรอ่ะคนแบบไม่ได้ใส่ใจเรื่องความรักเท่าไหร่พระเขาไม่มีความรักกันนะเอาตรงๆนะอืม
แชร์แล้วตู่ใช่ไหมคะ
อืม
เขาจะทนกับเราได้นานแค่ไหนเราดูสามวันนะคะ
เขาเหมือนไม่ทนเราอะนะ
มันไม่ทนแล้วอะค่ะ
ไม่ทนเลยนะ
แก้วย่างยี่สิบสามจะได้ทำงานคลินิกที่สมัครไว้ไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะ
มีมีโอกาสไหมอันนี้
มีโอกาสเลยเพราะว่าเป็นคนที่เหมือนเราเรียนรู้ได้อืม
อืม
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพัน เก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดแชร์นะคะออกไปคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ดูที่คำว่าสดนะถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าคลิปนั้นเราไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้ามีคำว่าสดอยู่ก็จะแปลว่ายังถามได้อยู่
อืม
เวลาจะถามอะไรต้องดูที่คำว่าสดนะพวกเจ้า เข้าใจไหม นะ
อืม
ต้องดูที่คำว่าสด สะอาดนะ มา
มาแล้วค่ะแชร์แล้วแอนสามสิบแปดแฟนต่างชาติจะปลดบล็อกไหมคะ
ดูนะครับตามหน้าไพ่ครับ
น่าจะนะ
น่าจะปลดนะไพ่มันว่างั้นนะ เพราะมีโอกาสได้คุยกันนะนะ
ค่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว คนละเก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์อืม
คุณมี่ยี่สิบสี่พี่เอกจริงใจหรือเข้ามาแค่แก้เหงาคะ
เราดูไพ่ว่าดีหรือไม่ดีแค่นี้นะเราไม่ได้พูดอะไรมากนะ
อ่าอ่า
ไพ่เราไม่ค่อยดีนะ
ไม่ค่อยดี
เราตอบแค่ว่าดีหรือไม่ดีตอบแค่นี้นะไม่ได้ตอบอะไรมากไปกว่านี้อืมนะ
ฝนสามสิบหกรายได้ของงานที่จะไปทำเป็นอย่างไรคะ รายได้
เดี๋ยวดูให้แล้วกันดีครับมีเมตตามหานิยม
โอ้ดีนะเยอะนะ สิบเหรียญเลยนะคะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ คุณตุ้มสี่สิบสี่วันที่ยี่สิบแปดจะไปหาแฟน ชื่อนงใช่ไหมคะ จะได้เจอแล้วมีโอกาส เอ่อ ปรับความเข้าใจกันได้ไหมคะ
ดูแค่ว่าจะคุณจะได้ปรับความเข้าใจไหม ใครบอกผู้หญิงจะต้องเป็นตัวนำทุกอย่างเลยใครใบนี้นะอืม กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เร็ว
จิ๋ว จิ๋ว
นะ
จิ๋วนะคะ ชื่อจิ๋ว สามสิบ คนที่ชื่อ ชื่ออะไรชะ ชื่อซาร์ดเหรอ คนที่ชื่อซาร์ดจะกลับมาไหมคะ ถ้ากลับมาเมื่อไหร่คะ
คือดูแค่สามวันเนี่ยดูว่าจะกลับมาไหม
สามวันสามวันจะกลับมาไหม
ยังไม่กลับมาครับวางตรงครับนะ
อืม
เป็นแขกหรือเปล่าชื่อซาร์ นะ น่าเป็นแขกนะชื่อ
บอกว่าสามวันนี้
อืมยังยังไม่มีใครมาสักคนนะ
ยัง ยังไม่กลับ
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพัน เก้าเก้าสี่
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ให้ครอบคลุมระยะเวลาสามวันค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ อยากดูส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะไพ่เทพพลังจิตกับตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ ข้างหน้านี้เราดูเพียงไพ่ยิปซีนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ คุณพลอยยี่สิบแปดปีดีเกณฑ์จะท้องไหมถามเรื่องอื่นนะคะถามเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องท้องนะคะเราไม่ดูเรื่องท้องนะคะ
ไม่ดูครับ อืม
แต่ถ้าดูส่วนตัวดูได้แต่ว่าข้างหน้านี้เราไม่ดูฟรีให้นะคะ คุณนายยี่สิบสามความรักช่วงสามวันนี้ดีไหมคะมีแฟนแล้วค่ะ
อ่ะว่าไปตามนี้นะครับนะ เหมือนเด็กๆอะครับนิสัยความรักยังไม่ยังไม่มีอะไร
ความรักสามวันนี้เป็นแบบว่าเด็กๆอ่ะใครโทรมาแล้วเนี่ย
เออ
ฮัลโหลครับเคอรี่เอาพัสดุมาส่งครับ
ไปไปรับ
ตอนนี้เลยป่ะคะ
ใช่ครับอยู่เข้ามาในซอยแล้วครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
มาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ โดยอาจารย์โอ นะเอาเวลามันก็ เลยเข้ามาแล้วนะเนี่ย นะ
อะไรนะ
คืออะไร
ของโอ้เล็กๆไม่รู้อะไรเหมือนกัน กล่องเล็ก
อืมเดี๋ยวดูค่อยดู นะไหนดูนี่มีใครพิมพ์อะไรถามเพิ่มไหม
ๆไหนถึงไหนละ
เมื่อกี้เรื่องท้อง
คุณนายยี่สิบสามความรักช่วงสามวันนี้ดีไหมคะมีแฟนแล้วค่ะ
ดีครับมีเมตตามหานิยมครับ
คุยกันดีนะคะมีความสุขดีนะคะ
อืม
แอม การต่อรากฟันครั้ง จะประสบผลสำเร็จไหมคะเพิ่งไปทำฟันมา
ดูให้นะครับนะแค่นะดีครับไพ่ออกมาดี
ดีสมความปรารถนานะคะอย่างที่ตั้งใจ ไพ่อธิษฐานนะคะไพ่แบบโชคดี
ทรมานจริงๆนะครับนะเข้าไปถ้าเจอ
เจอหมอมือเบาโอเคหน่อย
เอ่อเจอหมอมือเบาโอเค
แต่แต่ของคุณเนี่ยคือทำสำเร็จนะคะ
อืมอ่ะนะติดต่อนะครับนะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธานโดยตรง Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดหาไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วก็ขอให้มีผู้แชร์นะครับถ้าไม่มีผู้แชร์เราถือสละสิทธิ์เองนะครับนะ เอาละนะขอให้มีผู้แชร์นะครับแล้วเวลาเราก็หมดแล้วด้วยนะ เอาละเดี๋ยวไปเจอกันครับนะอีกหนึ่งนาทีที่รายการ สหวิทยาโหราครับนะถ้าใครไม่มีผู้แชร์เราถือสละสิทธิ์ไปเองนะครับ
เพจสหวิทยาโหรานะคะเพจต่อไปรายการต่อไปค่ะ